ดีนะคะ ชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คือวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ขอดูคนโสดก่อนเลยแล้วกันนะคะ คนโสดชาวราศีเมษนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดพลังงานของคุณ Two of Wands นะคะ Five of Pentacles โอ้ Three of Wands คือ น้องรู้สึกว่า คุณรอใครสักคนหนึ่งอยู่อ่ะ คุณรอใครสักคนหนึ่ง คุณมีความรู้สึกมั่นคง คุณตั้งใจที่จะรอใครสักคนหนึ่งอยู่ที่แบบ คนไกลหรือว่าไม่ไกลก็ได้ แต่คุณมีพลังงานของการรอนะคะ คุณโสด แล้วก็ ห้าเหรียญเหมือนคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยกับการรอคอยนะคะ อืม คุณอาจจะเหนื่อยกับการรอคอย หรือในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ งานนะคะ คนโสด คุณเหมือนกับ คุณกำลังมองหาอนาคต คุณกำลังมองหาความมั่นคงว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรบ้างที่มันจะขยับขยาย แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเบื่องาน อยากจะเปลี่ยนงานอะไรลักษณะนี้ด้วยนะคะแต่เป็นในเรื่องของความรักนกรู้สึกว่า คุณรอใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ขอดูนะคะ คุณอาจจะรอใครสักคนนะคะ ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์ อืม คนโสดนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเอ่อทอดทิ้งกันไปไม่สมหวังนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากนะคะ ที่ผ่านมานะ อืม คุณอาจจะรอใครสักคนใช่ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คือ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงในกลุ่มวงสังคมของเขาก็ได้นะคะ ก็คือ คุณอาจจะรอแหละ แต่คุณก็ไม่ได้แสดงออกนะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่โฟกัสในเรื่องอนาคตของคุณนะคะ คุณไม่ได้แสดงออกค่ะ ความรู้สึกนี้คือคนใกล้ตัวคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณ รอ ใครสักคนหนึ่งอยู่ นะคะ เจ็ดดาบมันเป็นความรู้สึกที่คุณก็ ไม่แสดงออกนะคะ คือหรือไม่งั้นก็เหมือนพลังงานเหมือนกับว่าเออคุณก็เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองแล้วนะ แต่อีกใจหนึ่งก็มีความละล้าละลังรอดีไม่รอดีเหมือนแอบรออะไรลักษณะนี้นะคะ คนโสดนะ รอใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ แต่พลังงานโดดโดดเด่นนะคะ คือคนไกลหรือว่าคนที่เด็กกว่าคุณนั่นแหละนะ มาดูกันว่าคนใหม่ๆมีไหมคะ คนใหม่ๆ คนใหม่ๆจะมีไหมที่จะเข้ามาหาคุณ คนโสด โอ้สองดาบหนึ่งดาบ คือคนใหม่ๆนกรู้สึกว่า คุณปิดกั้นนะคะ คุณไม่ค่อยให้โอกาส หรือว่าอาจจะมีเข้ามานะคะ แต่คุณเหมือนกับคุณก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะจริงจังกับใครนะคะ หรือว่าคุณยังไม่ ไม่ได้เปิดรับใครสักขนาดนั้นนะคะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงนะคะ อืม ก็คือคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะ อ่า เดี๋ยวขอดู คุณก็กำลังดูดูและประเมินอยู่นะคะ เจ็ดเหรียญ เหมือนกับว่าคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ เมถุนตุลกุมนะคะ ที่จะเข้ามานะ คุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้ ตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกใครนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะตัดสินใจนะคะ เลือกว่าใครคือคนที่ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวขอดูคนที่คุณรอล่ะคะ ขอดูคนที่คุณรอล่ะคะ คือใคร อืม คนที่คุณเคยเสียใจผิดหวังกับเขาอะค่ะ นกรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะ เป็นฝ่ายทอดทิ้งคุณไปนะคะ คุณยังแอบรอเขารู้สึกว่าคุณรอ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ที่ยังรออยู่นะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เนี่ยคุณรอให้เขากลับมานะคะ Strength คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคนที่คุณรอ คนใหม่ๆก็เข้ามาแต่คุณก็อาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกนะคะสองดาบ แต่คุณก็ ยังยังไม่เลือกใครนะคะในช่วงนี้บอกเลยนะ คุณค่อนข้างที่จะดูว่าคนไหนสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน เติบโตได้พัฒนาต่อได้จริงๆ จนเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ คุณกำลังประเมินการอยู่นะคะ คนโสด ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะ เรามาต่อกันที่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูคนคุยสถานะไม่ชัดเจนหน่อยชาวราศีเมษ คุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของคุณค่ะ หกถ้วยค่ะ อ๋อ The Lover นะคะ สิบเหรียญ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานของคุณเหมือนคุณอยู่ในช่วงของ ความ in love ตกหลุมรักอะไรลักษณะนี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะในช่วงนี้นะ อืม อาจจะเป็นคนเก่าๆที่กลับมาคืนดีกัน คือเหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของความลุ่มหลงนะ เอาจริง คือเป็น The Lover ขึ้นมา เหมือนหลงไหลอะค่ะ หลงไหลในตัวกันและกันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเติมเต็มนะคะ แล้วก็ในบางท่านก็เป็นรักต่างวัย หรือว่าเป็นรักเก่าๆที่กลับมาคืนดีกันด้วยนะคะ อืม มาดูพลังงานของเขาหน่อยแล้วกัน พลังงานของเขาใช่ สองเหรียญ อ่า Five of Pentacles นะคะ เดี๋ยวนกขอขยับไพ่ ก็คือตัวเขานะคะ ตัวเขาก็ อืม ไปไปกลับกลับเนาะ คนคนนี้มามาหายหายเหมือนกันนะ สองเหรียญไม่มีความมั่นคงเลย แต่จริงๆ การกลับมารอบนี้ ถ้ามันเป็นการกลับมารอบนี้จริงๆนะคะ หมายถึงว่า <coughs> ถ้ามันมีการไปไปกลับกลับจริงๆนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ย เขากลับมารอบนี้เขาก็ เขาก็มองนะคะ ในเรื่องของอนาคตว่ามันสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ไหม ระหว่างเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถถึงขั้นที่เป็นความสัมพันธ์แบบแต่งงานกันได้ไหมนะคะ เขาก็กำลังชั่งใจอยู่เช่นกันนะคะ ห้าเหรียญนะ น้องรู้สึกว่า อืม อุปสรรคในความสัมพันธ์มีนะ อุปสรรคในความสัมพันธ์มี อาจจะ ขอดูว่าห้าเหรียญคืออะไรคะ ในความสัมพันธ์นี้มีความเหน็ดเหนื่อยเนาะ อืม เกี่ยวจากเรื่องอะไรอะ สิบไม้ อืม มีความยากลำบากค่ะ นะ อุปสรรค เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันเหนื่อย มันยากลำบาก มันต้องพยายาม แต่เขาพยายามนะ เขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มัน ไปต่อได้นะ นุ้งไม่รู้ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะคะ ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ก็ Justice คุณก็อยากชัดเจนกับคนคนนี้ คุณก็จริงจังกับเขานะคะ พลังงานนะ เอ่อ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุลนะคะ อืม พลังงานของเขา เขาน่าจะยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขา ในช่วงนี้เขาก็อาจจะเหนื่อยกับงาน อาจจะเบื่องานด้วยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานเพื่อความมั่นคงของตัวเขาเองด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เขาอาจจะกำลังชั่งใจจะตัดสินใจในเรื่องของความมั่นคง เอ่อ การงานของเขา การเงินของเขาอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ มาดูกันหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอดูค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ The Magician นะคะหกดาบ อ่า การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ just อ่าไม่ใช่สิ The Hermit นะ อืมสิบไม้ การกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ เขาเป็นคนพยายามที่จะกลับมาเองนะคะ เขาอยากกลับมา เขาอยาก เอ่อ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ อาจจะเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะคะ เขากลับมาครั้งนี้เขาน่าจะ ตั้งใจนะคะ ที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์นะคะ กับคุณนะคะ ให้มันมั่นคงและจริงจัง เขากลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ศึกษาเรียนรู้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม สิบไม้เขายังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ เจ็ดถ้วยต่อให้เขาจะ มีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เขาก็ปล่อยคุณไปไม่ได้จริงๆ คนคนนี้นะ สิบถ้วยเพราะคุณคือความสุขของเขานะคะ เขายังอยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ เขายังหวงแหนคุณอยู่เช่นกันนะ เนี่ยหนึ่งถ้วย การกลับมาของเขาครั้งนี้เขาค่อนข้างจริงใจนะคะ อืม จริงใจนะคะ เขาอาจจะรู้แล้วนะคะว่าใครสำคัญที่สุดนะคะสำหรับเขานะคะ อืม น้องรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ เขามีความสุขที่มีคุณอะค่ะ อืม ความสัมพันธ์อาจจะนิ่งๆนะคะ ช้าๆ แต่ เขาพยายามนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันหรือชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน อ่ะทีนี้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูนะคะว่า เอ่อ แนวโน้มนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของคุณในช่วง สิบห้า วันหลังเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีเมษ The Hierophant นะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญ เด็กถือไม้นะคะ อืม โอเค ก็ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ นุ้รู้สึกว่ามันจะมั่นคงขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีกระดับหนึ่งจากที่อาจจะเป็นแค่คนคุยนะคะ ไม่ชัดเจนอาจจะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ในแบบที่มันจริงจังมากขึ้น คือนกรู้สึกว่ามันจะมีการพัฒนานะคะ ไปอีกระดับหนึ่งจาก เดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ จากคุยไม่ชัดเจนอาจจะดูจริงจังและชัดเจนขึ้น นกรู้สึกว่ามันจะชัดเจนขึ้นนะคะ เขาน่าจะเห็นคุณค่าในตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาอาจจะรู้นะคะว่า เราต้องการอะไร เขาอาจจะให้ในสิ่งที่เราอยากได้ก็คือความชัดเจนหรือไม่งั้นก็คือเนี่ยแหละ สิ่งที่เรารู้สึกและเราไม่ได้พูดออกไปนะคะ ก็คือเนี่ยแหละเราเรารู้สึกดีกับเขาอยากชัดเจนนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ มันจะมีการได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ชาวราศีเมษนะ โอเคนะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะ มาดูกันนะ คนมีคู่นะคะ ขอดูคนมีคู่ชาวราศีเมษหน่อย พลังงานของคุณค่ะ กับคนรักของคุณ ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ พลังงานของคุณสิบไม้ อืม เก้าถ้วย พลังงานของคุณ ความจริงอะไรครับ คุณไปรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างไหม ชาวราศีเมษ คุณเสียใจผิดหวังค่ะ นะ แต่คุณก็ยังพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยนะคะ ระหว่างตัวคุณกับคู่ของคุณอะในคู่ของคุณเนี่ย อืม คนที่คุณ คนรักของคุณเขาก็ค่อนข้างเจ้าชู้ friendly นะ คุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขา คือเขาทำอะไรบางอย่างทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกหนักนะ ผิดหวังนะ ขอดูตัวเขาหน่อย ตัวเขาตอนนี้คนรักของคุณนะนิ่งเลยนะคะ อาจจะเนื่องจากรู้สึกผิดไหมสี่ดาบ นิ่งไม่พูดไม่จา นิ่งเฉยนะคะ อาจจะแสดงความเย็นชากับคุณด้วยนะคะ อ่า The Sun King of Pentacles คือนกรู้สึกว่า การเย็นชาของเขาก็ทำให้คุณเสียใจนะ คุณเจ็บลึกๆนะคะ คุณมีความน้อยใจนะคะ คือความสัมพันธ์มันเหมือนกับเขานิ่งเฉยกับคุณน่ะ ไม่แสดงออกความรู้สึก อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ทำให้คุณต้องแบบ เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว ต้อง ต้องแสดงออก ต้องเป็นคนที่ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้อะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่นนะคะ เขาเป็นคน เอ่อ friendly เป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็อาจจะต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆนะ คนคนนี้ อืม คนรักของคุณน่ะ เขาน่าจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะอะไรลักษณะเนี้ย ซึ่ง กับคุณอะค่ะ เขาก็ยังรักและมั่นคงกับคุณนะ แต่เขาอาจจะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของ เขาเป็นเก้าถ้วยอะ คนที่เข้ามาหาเขาเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างนี้ นะคะ แต่กับคุณเนี่ยคุณคือคนที่เขาจะจริงจังด้วยอยู่แล้วนะคะ อืมเขาก็มั่นคงกับคุณแหละแต่ มันมีความจริงอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นนะคะทำให้คุณเสียใจนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูนะคะ Judgment ขอขยาย Judgment อีกใบหนึ่ง ความจริงบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะนอนไม่หลับจริงๆนะชาวราศีอ๋อสามดาบชาวราศีเมษคุณไปเจอว่าเขาไปมีใครอีกคนนึงหรือมีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะ อืมคุณไปรับรู้มาประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า คนรักของคุณรู้สึกอย่างไรกับคุณคะขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อืมเขาก็รู้นะว่า ห้าไม้ว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ อืมเพราะว่ามันเกิดปัญหาอุปสรรคนะคะมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์มากจนเกินไปเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดเขารู้ว่าเนี่ยมันเกิดรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณเสียใจผิดหวัง นะคะ เขาก็เจ็บนะคะ อ่าสิบดาบสิบดาบ เขาก็เจ็บนะคะคือเขารู้ว่า เนี่ย The High Priestess เขาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่ปิดบังคุณอยู่แล้วแล้วคนในความลับของเขาอะถูกเปิดเผยเนี่ย อืม คือเขารู้ว่าคุณเจ็บมากๆนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็เจ็บเช่นกันแล้วก็ความลับของเขาถูกเปิดเผยค่ะ The High Priestess นะ คนในความลับของเขาอะเออใช่ อืมเขารู้สึกยังไงคุณเขาเจ็บปวดค่ะสิบดาบถามว่า สิบดาบคืออะไร เขาเขายังไม่อยากจบกับคุณนะคะเขาก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบเพราะว่าเป็นสามไม้นะคะ สามไม้ขึ้นมาเนี่ยคือ เขายังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่เขายังอยากคืนดีกับคุณเขายังอยากให้คุณ อยู่กับเขาไม่ไปไหนอะไรลักษณะนี้มากกว่านะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มเป็นยังไงคะคนมีคู่ ตรงไม่ตรงยังไงอย่าเอาไปทะเลาะกันนะคะคือมันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะนกก็ดูแบบโดยรวมนะคะ ขอดูนะคะแนวโน้มคนมีคู่ชาวราศีเมษ ในช่วงสิบห้าวันนี้ สิบห้าวันหลังนี้แหละนะ Queen of Wands The Magician สามไม้นะคะ มีเสียงเด็กต้องขออภัยนะคะ โอ้ The Hierophant คือเรารู้สึกว่าปัญหามันจะถูกจัดการอาจจะเป็นจากตัวคู่ของคุณเองนะคะ The Magician ให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ คือนกขอขยาย The High Priestess แล้วกัน แปดเหรียญ อืม นกรู้สึกว่า คุณจะเฝ้าดูว่าเขาจะทำยังไง เขาจะแก้ไขปัญหายังไง เขาจะหาทางออกยังไงนะคะ ส่วนเขาจะจัดการนะคะ ความสัมพันธ์นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันยังคงอยู่นะ แล้วก็ความลับก็อาจจะ คนในความลับก็อาจจะยังอยู่เช่นกัน เพราะอะไร เพราะมันเป็นแปดเหรียญขึ้นมานกรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตัดทางโน้นนะ เขาไม่ได้ตัดทางโน้น เขายังคงมีการสานความสัมพันธ์ต่ออยู่นะคะ อ่า ต่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันจะพัฒนาต่อไม่ได้นะคะ กับคุณนะคะ มันก็ยังคงอยู่มีการกลับมาคืนดีกัน เหมือนกับเขาจะจัดการให้ทุกอย่างนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทางในแบบของมันนะคะ ที่เขาต้องการด้วยนะคะ โอเคนะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ